ด้วยนะครับ ดังนั้นการแสวงหาพันธมิตร
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 20 มกราคม 2561 นะครับ ณ ที่ทำการไปรษณีย์อำเภอบางใหญ่ จังหวัด
และไทยต้องปรับตัวนะครับในฐานะที่เราก็เป็น
นนทบุรีนะครับ
Tier one ที่อาจารย์เคยบอกไว้หนึ่งในจุดศูนย์กลางของอินโดแปซิฟิกนะครับ
เช้าวันนี้ก็ เป็นเช้าของการ ที่ผู้จองซื้อลอตเตอรี่ในงวดที่จะออกวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2561 จะมารับลอตเตอรี่นะครับ สถานการณ์วันนี้ก็คึกคักดีนะครับ มีผู้จอง ที่จะมารับลอตเตอรี่ก็จำนวนมาก อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไปรษณีย์เปิดพอดีนะครับ เวลาณตอนนี้ประมาณ 8:33 นาที34 นาทีนะครับ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศ ที่ ไปรษณีย์ในช่วงเช้านะครับคึกคักดีนะครับ
ของมหาอำนาจนะครับสามารถบางคนใช้คำว่าลู่ตามลมนะครับไผ่ลู่ลมบางคนใช้คำว่านกสองหัวนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยมีผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นที่ตั้งเนี่ย เราก็ไม่แคร์หรอกครับว่ามันจะเป็นนกสองหัวหรือมันเป็นไผ่ลู่ลมครับ
ครับผมโอเคครับนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ปิติมากนะครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณณพงศ์ด้วยค่ะ ครบถ้วนแล้วนะคะในช่วงแรกของพินิจเศรษฐกิจการเมือง พักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณาจารย์จากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันภาวินีจุลเคียนหมดเวลาลงแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ
คึกคักดีครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ